ครับผมตลาดนัดท่าดินแดงพี่น้อง มันจะเรียกเป็นอาเซียครับพี่น้องนี่ ประมาณนี้เลยครับผม เอ็นเจียวนะครับพี่น้อง พิเศษเอ็นเจียวครับ ปากน้ำ เอ็นแก้วเนื้อเปื่อยปากน้ำเอ็นแก้วนะครับขอบดำ นะครับผมเอ็นแก้วพิเศษเลยครับพี่น้องตลาดท่าดินแดงของเราเมื่อนี้ปิดช่วงไทยกินเจ มาเลยครับเด้อ สุดยอดเลย นี่ได้เอ็นแก้วคัดเป็นพิเศษเลยมือนี่ครับเบิ้งเป็นเอ็นนี่เป็นเอ็นแก้วสดนะครับผมเป็นเอ็นแก้วสดเอ็นแก้วเปื่อย เนื้อเปื่อยเอ็นแก้วเน้นให้เลยพี่น้องทางท่าดินแดงเขามาเอ็นแก้วเนาะพี่น้องเนาะ มื่อนี้ผมก็จัดมาเอ็นแก้วพวงนุ่มมีหน่อยเดียวนะครับผม เจียมๆกันไปอย่างละน้อยแต่ว่าเน้นที่สุดคือเอ็นแก้วพี่น้องครับ มันเป็นเอ็นแก้วสดเลยที่ครับผมยำพุดๆก็มีแบบเปื่อยเลยก็มี แบบพอดียำก็มีครับผมมีแต่เอ็นแก้วครับข้าวไปใช้มีแต่เอ็นแก้วไส้ นะครับผมสุดยอดเลยมีแต่เอ็นแก้วเอ็นแก้วนะครับ เอ็นแก้วขีดเนื้อนี่ครับอันนี้ก็เอ็นแก้วคือกันบ่ทันได้เปื่อยครับอันนี้ต้มรอบสองอันนี้รอบสามพี่น้องยังบ่ทันได้เปื่อยดีจะเลยลงต้มต่อครับ นี่ครับตลาดนัดท่าดินแดงครับผม พี่น้องเอ้ยเอ็นแก้วครับ ฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผมสุดยอดครับ